สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การคำนวณนะครับ margin นะครับ ว่าจะใช้ margin เท่าไหร่ในการเข้าไปเทรด แต่ละคู่เงินนะครับ แต่ละคู่เงิน ว่า เราจะบริหารเงินทุนอย่างไรนะครับ บริหารเงินทุนอย่างไร ก็ขอขอบคุณโบรก XM แล้วกันนะครับ มีเครื่องมือดีๆให้เรานะครับ ก็ มาดูกันนะครับ โบรกเกอร์ XM นะครับ ท่านเข้ามาที่ xm.com นะครับ แล้วก็
ใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าจะมาที่ การคำนวณเครื่องมือคำนวณตรงนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องมือคำนวณ เครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องคิดเลข Forex XM นะครับ แล้วก็ เครื่องคำนวณ margin นะครับ แต่เมื่อกี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะครับ แต่เรามาโฟกัสที่ margin ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้มาบริหาร ทุนได้ว่าเราจะเทรดคู่เงินไหนบ้างนะครับผม นี้ท่านเลือกครับ เลือกคู่เงินหลักก่อนนะครับ คู่เงินหลัก เงินไทยบาทก็มีนะครับ ไทยบาทก็มี นี้ผมจะเลือกที่เงิน US ดอลลาร์ก่อนนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาจะเทรดเป็นดอลลาร์กันนะครับ มาดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า เครื่องคำนวณ margin ของเราจะช่วยให้คุณ นะครับ ให้ท่านสามารถคำนวณ ค่า margin นะครับ ที่จะต้องใช้ในการเปิดและรักษา position ได้ก็คือรักษาจำนวนออเดอร์ของท่านนะครับ ไม่ให้เกิดการ overtrade นั่นเองนะครับ หรือว่าเทรดเกินขนาด ปริมาณเงินที่ลงทุนนะครับ
ภรรยาก็นอนอยู่ในห้องก็เห็น
ก็ให้กรอกสกุลเงินหลักของท่านนะครับเราเลือกที่เราจะเทรดบัญชีเรา เปิดบัญชีเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ท่านจะเป็นเงิน นะฮะอันนี้เป็นบัญชีสกุล ที่ท่านเลือกนะครับ เปิดบัญชีแต่แรกเลยนะครับ บัญชีนั้นๆนะครับ
แล้วก็หายใจรถเขา
แล้วก็เลือก
ไม่ได้ เขาก็เลยแบบหันไปมองแล้วเขาก็
เลเวลเลตนะครับเลเวลเลตแล้วก็ขนาดหลอตนะครับ ที่ท่านต้องการ นะฮะคำนวณนะครับ มายกดังตัวอย่างนี้นะครับ เขาเลือกใส่ที่100นะครับเลเวลเลต100คืออัตราทดนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะเลือกเทรดคู่เงินไหนนะครับ มีทั้งหมดนะครับ คู่เงินมีทองด้วยนะครับ ทองก็มี ทีนี้มาดูคู่เงิน EU ก่อนนะครับ EU แล้วก็อย่างยกตัวอย่างโบรก XM เนี่ยนะครับ นี่ครับมีประเภทบัญชีหลายแบบที่เราเลือกเปิดบัญชีนะครับ เราเลือกที่ Standard นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะคำนวณที่ Standard นะครับ เป็นบัญชีประเภท Standard ถ้าเล็กกว่านั้นจะเป็นไมโครนะครับ บางโบรกก็จะเป็นบัญชีเซนนะครับ แล้วก็ของ XM เนี่ยก็จะมีบัญชี Zero นะครับ spread ต่ำนะครับ แล้วก็จะมี ultra low อีกนะครับไมโครนะครับ แล้วก็ ultra low standard นะครับ ประเภทบัญชี standard นี่ก็ spread ต่ำนะครับ
ตรงหน้าห้องเขาเนี่ยแหละ
มาดูที่ standard ก่อนนะครับ พื้นฐานนะครับบัญชีหลักนะครับ ตรงนี้จะเป็น อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนะครับมาดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าที่5หลอตใช่ไหมครับ1หลอตเนี่ยเท่ากับ100,000หน่วยนะครับ100,000หน่วย
ก็ไม่ได้คิดอะไร
หน่วยที่ในการซื้อนะครับ ซื้อขายนะครับ ทีนี้เราเอา5เข้าไปคูณนะครับ เราซื้อที่5หลอตใช่ไหมครับ อัตราทดเนี่ย เราเลือกจากโบรกเกอร์นะครับ มีให้เยอะแยะมากมายอัตราทดนะครับ อัตราเลเวอเรจตรงเนี้ย อันนี้เราเลือก100นะครับ100ถ้า100เนี่ย ก็เหมือนกับเรามีเงิน1เหรียญได้100เหรียญนะครับ อัตรา100เท่านั่นเองนะครับ มาดูนะครับ อัตราทดตรงนี้นะครับ1หลอตแสนหน่วยเลเวอเรจ100นะครับ แต่ถ้าเลือกเทรดคู่เงิน EU นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันอันนั้นตอนนั้นจะเป็น 1.3 ใช่ไหมครับ 1.365 นะครับ เขาจะใช้ margin นะครับ
แต่เขาจะไม่ได้มาให้
500,000 หารเท่าไหร่ครับ หาร100คือตรงนี้คูณ5แล้วก็หารด้วย100เลเวอเรจ นะครับ แล้วก็คูณอัตราแลกเปลี่ยน ก็จะใช้เงิน margin นะครับ 6,825 เหรียญนะครับ ทีนี้มาดูของเรานะครับ ของเราเนี่ยเวลากดคำนวณปั๊บเนี่ยนะครับ
ลักษณะเป็นไป
ถ้า5หลอดเหมือนกันจะใช้เงินอยู่ 5,000 นี่ครับ 5,000 กว่าเหรียญนะครับ นี่ครับ 5,000 กว่าเหรียญ 5,500 นะครับ 5,500 ทีนี้ เทรดจริงเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เท่าไหร่ครับหลอด ลองใส่นะครับ 0.01 เริ่มต้นใช่ไหมครับ เลเวอเรจ 100 สมมติเลเวอเรจ100ก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ ออเดอร์ละเท่าไหร่ครับ ออเดอร์ละ 11 เหรียญ ยกตัวอย่างวันนี้ท่านจะเทรดสัก 10 ออเดอร์ ถ้าคูณไปก็คือท่านต้องมีเงิน100เหรียญ นะครับ ประมาณ120เหรียญละนะครับ ถ้า10 ออเดอร์นะฮะ
ไม่ยอม
ทีนี้มันจะมีอย่างนี้ครับ อัตราทดตรงเนี้ย ท่านเลือกเลยสูงสุดก็ได้500ก็ได้ ส่วนใหญ่มาตรฐานอยู่ที่500นะครับ ท่านคำนวณเลยครับ ไปเทรดคู่เงิน EU คู่เดียวนะครับ
ค่อนข้างขี้งกอะค่ะ
นี่ครับ จะใช้ margin อยู่ที่ 2.22 นะครับ 2.22 ในการเข้าไปเทรด
ใช่เขาไหม
สมมติถ้าท่านจะลงเงิน10เหรียญนะครับ ลงทุน10เหรียญเข้าเทรดท่านก็เทรดได้ประมาณ3ไม้3ออเดอร์นะครับ3ออเดอร์4ออเดอร์นั่นเอง นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินนี้overtrade แล้วก็มีโอกาส stop out ล้างพอร์ตได้นะครับ ถ้าผิดทางนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับ เงินบาทบ้างนะครับ เงินบาท
จากวันเดือนปีเกิดที่อยู่ใน
ลองเปลี่ยนคู่เงินให้ดูนะครับคำนวณดูนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ
สาตรา
ถ้าเป็นเงินบาท book XM ให้เท่าไหร่ครับ
รายชื่อ
ลองดู margin
ได้จากไปแล้ว
0.01ใช้เงินอยู่เท่าไหร่ครับ margin อยู่70บาท เห็นไหมฮะ70บาท
จากวันเดือน
นั่นแสดงว่าท่าน1หลอต1ไม้นะฮะ1ไม้.01ของ E คู่เงิน EU เข้าไปเทรดปุ๊บจะใช้เงินอยู่70บาท ถ้าท่านเทรด10ไม้10ออเดอร์เนี่ยต้องใช้เงินอยู่ประมาณ700บาท
ยังไม่ไปไหน
นะครับ
มันมีความผูกพัน
แต่ถ้าท่านใช้หุ่นยนต์เทรด
จองจำ
มันออกไม้วันหนึ่ง100ไม้ยกตัวอย่างครับ100ออเดอร์ท่านก็คูณ100ก็คือประมาณ 7,000 บาท ถ้าเป็นบัญชี standard นะครับบัญชี standard นะ ทีนี้มันมีประเภทบัญชีไมโคร
ปริศนาอยู่นั่นเอง
เอาไมโครนี่นะครับ
ในสิ่งที่ผมเห็น
ไมโครบาทแล้วกันนะครับ ใช้ margin เท่าไหร่นะครับ
ตัวละครที่อยู่ในสองเรื่องนี้แล้วเนี่ย
นี่ครับ มาแล้วนะครับเลเวล500นะครับ
อาชีพ
จะใช้เงินอยู่ 64 สตางค์เห็นไหมครับ 64 สตางค์ เลือกบัญชีไมโครนะครับนั่นแสดงว่าถ้าท่านจะเทรด100ออเดอร์ท่านก็ใช้เงินอยู่ 6 บาท เห็นไหมฮะ6 บาท แต่ว่าการ take profit หรือการ spread ข้างในนั้นอาจจะไม่เหมือนบัญชี standard นะครับ การได้กำไรก็คงไม่เหมือนกันนะครับ
ใครสักคน
หน่วยมันเพราะว่าหน่วยมันเล็กกว่าประมาณ100เท่าเห็นไหมฮะ
คอยช่วยเขา
ประมาณ100เท่า อันนั้น70บาทใช่ไหมอันนี้คือ64สตางค์อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าไปเทียบเป็นดอลลาร์ก็จะใช้อยู่ที่ 0.02เหรียญนะครับกรณีของ ใช้เงินบาทนะครับ บัญชีประเภทบาทของเขาเนี่ยนะครับ เอากลับมาที่เดิมครับ ยกตัวอย่างเงินสิงคโปร์บ้างนะครับ สิงคโปร์ เทรดคู่เงินเหมือนเดียวกันนะครับ เงินสิงคโปร์เนี่ย ท่านจะเห็นเลยนะครับ ว่าเงินสิงคโปร์มันใกล้เคียงกับเงินดอลลาร์นะครับ เล็กกว่าดอลลาร์หน่อยก็จะนี่ครับ ใช้ margin อยู่ 0.03ขณะที่ดอลลาร์เองเนี่ยจะใช้ 0.02นะครับ 0.02นะฮะอันนี้เทรดไมโครนะครับโอเค ย้อนสวิตช์กลับมา standard บ้างนะครับ
กระดาษ
standard มาตรฐานนะครับ
รู้สึกว่าสองคนเนี่ย
เทรดบัญชี standard นะครับ ก็จะใช้เงินอยู่
ความว่าหนึ่งไม่ใช่สามีภรรยา
3.14 ดอลลาร์ฮ่องกงดอลลาร์สิงคโปร์นะครับดอลลาร์สิงคโปร์
ต้องใช้ชีวิต
สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 2.22 US ดอลลาร์นะครับ
จากไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้นะฮะ
เหมือนเขา
ก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับในการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ ก็ให้ท่านลองใช้ดูนะครับใช้ดูนะครับเข้ามาที่ XM มาตามนี้เลยนะครับเครื่องมือเครื่องคิดเลข Forex XM
อยาก
เครื่องคำนวณ Margin นะครับ โอเคนะครับ
ชลดาเนี่ย
สำหรับการคำนวณ Margin ตรงนี้ก็ขอขอบคุณ XM นะครับ
ไม่รู้ว่า
อาจารย์ Nirundorn ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ท่านที่จะใช้ หุ่นยนต์ EA AI Robot นะครับก็คำนวณตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มาเลือกใช้ว่าทำงานยังไงใช้ทุนเท่าไหร่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม
ใส่
ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เสียชีวิต